ตัณหาวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวไว้ว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดตัณหา เหตุเกิดตัณหา ความดับตัณหา และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับตัณหา เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่าตัณหาคืออะไรเล่าคุณ เหตุให้เกิดตัณหา ความดับตัณหา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับตัณหาคืออะไร ตอบว่า คุณ ตัณหามีหกหมู่อย่างนี้คือ รูปตัณหา ความทะยานอยากในรูปหนึ่ง สัททตัณหา ความทะยานอยากในเสียงหนึ่ง คันธตัณหา ความทะยานอยากในกลิ่นหนึ่ง รสตัณหา ความทะยานอยากในรสหนึ่ง โผฏฐัพพะตัณหา ความทะยานอยากในโผฏฐัพพะหนึ่ง ธรรมตัณหา ความทะยานอยากในธรรมหนึ่ง เพราะเวทนาเกิด ตัณหาจึงเกิด เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ อริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งตัณหา คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ คุณ ในการใดแล อริยสาวกรู้ชัดตัณหาอย่างนี้ รู้ชัดเหตุเกิดตัณหา ความดับตัณหา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งตัณหาอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละ คุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ เวทนาวาระ ภิกษุเหล่านั้นกราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดเวทนา เหตุเกิดเวทนา ความดับเวทนา และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับเวทนา เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า เวทนาคืออะไรเล่าคุณ เหตุเกิดเวทนา ความดับเวทนา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับเวทนาคืออะไร ตอบว่า คุณ เวทนามีหกหมู่ ดังนี้คือ เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางตาหนึ่ง เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางหูหนึ่ง เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางจมูกหนึ่ง เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางลิ้นหนึ่ง เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางกายหนึ่ง เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางใจหนึ่ง เพราะผัสสะเกิด เวทนาจึงเกิด เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนา คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ คุณ ในการใดแล อริยสาวกรู้ชัดเวทนาอย่างนี้ รู้ชัดเหตุเกิดแห่งเวทนา ความดับแห่งเวทนา รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนาอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ ผัสสะวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดซึ่งผัสสะ เหตุให้เกิดผัสสะ ความดับแห่งผัสสะ และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งผัสสะ เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า ผัสสะคืออะไรเล่าคุณ ผัสสะมีหกหมู่ อย่างนี้คือ จักขุสัมผัสหนึ่ง โสตสัมผัสหนึ่ง ฆานสัมผัสหนึ่ง ชิวหาสัมผัสหนึ่ง กายสัมผัสหนึ่ง มโนสัมผัสหนึ่ง เพราะสลายตนะเกิด ผัสสะจึงเกิด เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เป็นข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับของผัสสะ คือสัมมาทิฏฐิ ละถึงสัมมาสมาธิ คุณเมื่อใดแล อริยสาวกรู้ชัดผัสสะอย่างนี้ เหตุเกิดผัสสะ ความดับแห่งผัสสะ และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งผัสสะอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ สลายตนะวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดอายตนะทั้งหก เหตุเกิดอายตนะทั้งหก ความดับอายตนะทั้งหก และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งอายตนะทั้งหก เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า อายตนะทั้งหกคืออะไรเล่า คุณ เหตุเกิดแห่งอายตนะทั้งหก ความดับแห่งอายตนะทั้งหก ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอายตนะทั้งหกคืออะไร ตอบว่า คุณ อายตนะทั้งหกเหล่านี้ คืออายตนะคือตา อายตนะคือหู อายตนะคือจมูก อายตนะคือลิ้น อายตนะคือกาย อายตนะคือใจ เพราะนามรูปเกิด สลายตนะจึงเกิด เพราะนามรูปดับไป สลายตนะจึงดับ อิริยาสดางคิกมักนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งสลายตนะ คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ คุณ เมื่อใดแล อริยสาวกรู้ชัดอายตนะทั้งหกอย่างนี้ เหตุเกิดแห่งอายตนะทั้งหก ความดับแห่งอายตนะทั้งหก รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งอายตนะทั้งหกอย่างนี้ เมื่อนั้น เธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ นามรูปวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดซึ่งนามรูป เหตุเกิดแห่งนามรูป ความดับแห่งนามรูป และรู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งนามรูป เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน ได้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว ถามว่า นามรูปคืออะไรเล่าคุณ เหตุเกิดแห่งนามรูป ความดับแห่งนามรูป และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งนามรูปคืออะไร ตอบว่า เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ และมนสิการ ทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่า นาม มหาภูตรูปสี่ และรูปอาศัยมหาภูตรูปสี่ วงเล็บ อุปทายรูป วงเล็บปิด นี้เรียกว่ารูป รวมทั้งนามทั้งรูปนี้ละคุณ เรียกว่านามรูป เพราะวิญญาณเกิด นามรูปจึงเกิด เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งนามรูป คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ คุณ ในการใดแล อริยสาวกรู้ชัดซึ่งนามรูปอย่างนี้ เหตุเกิดแห่งนามรูป ความดับแห่งนามรูป รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งนามรูปอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ วิญญาณวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่ คุณ แล้วได้กล่าวว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดวิญญาณ เหตุเกิดแห่งวิญญาณ ความดับไปแห่งวิญญาณ และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งวิญญาณ เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า วิญญาณคืออะไรเล่า คุณ เหตุเกิดแห่งวิญญาณ ความดับแห่งวิญญาณ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งวิญญาณคืออะไร ตอบว่า คุณ วิญญาณมีหกหมู่เหล่านี้ คือวิญญาณทางตาหนึ่ง วิญญาณทางหูหนึ่ง วิญญาณทางจมูกหนึ่ง วิญญาณทางลิ้นหนึ่ง วิญญาณทางกายหนึ่ง วิญญาณทางใจหนึ่ง เพราะสังขารเกิด วิญญาณจึงเกิด เพราะสังขารดับไป วิญญาณจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งวิญญาณ คือสัมมาทิฏฐิ ละถึงสัมมาสมาธิ คุณ เมื่อใดแล อริยสาวกรู้ชัดซึ่งวิญญาณอย่างนี้ เหตุเกิดแห่งวิญญาณ ความดับไปแห่งวิญญาณ รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งวิญญาณอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง ละถึง แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ สังขารวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดสังขาร รู้ชัดเหตุเกิดแห่งสังขาร รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งสังขาร เพียงเท่านี้แหลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า สังขารคืออะไรเล่า คุณ เหตุเกิดแห่งสังขาร ความดับแห่งสังขาร ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งสังขารคืออะไร ตอบว่า คุณ สังขารมีสามอย่างเหล่านี้ คือกายสังขารหนึ่ง วจีสังขารหนึ่ง จิตสังขารหนึ่ง เพราะอวิชชาเกิด สังขารจึงเกิด เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งสังขาร คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ เมื่อใดแล คุณ อริยสาวกรู้ชัดสังขารอย่างนี้ เหตุเกิดแห่งสังขาร ความดับแห่งสังขาร รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งสังขารอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัยได้ บรรเทาปฏิฆานุสัย ถอนทิฏฐิมานานุสัยว่าเรามีออก ละอวิชชาได้โดยประการทั้งปวง ยังวิชชาให้เกิดขึ้นแล้ว เป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบันทีเดียว แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ อวิชชาวาระ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบเรียนถามว่า ไต่เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอยู่หรือ ละถึง ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดอวิชชา เหตุเกิดอวิชชา ความดับแห่งอวิชชา และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอวิชชา เพียงเท่านี้แลคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า อวิชชาคืออะไรเล่าคุณ เหตุเกิดอวิชชา ความดับไปแห่งอวิชชา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอวิชชาคืออะไร ตอบว่า คุณ ความไม่รู้ในทุกข์ ความไม่รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความไม่รู้ในความดับไปแห่งทุกข์ ความไม่รู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งทุกข์ นี้แหละคุณ เรียกว่าอวิชชา เพราะอาสวะเกิด อวิชชาจึงเกิด เพราะอาสวะดับ อวิชชาจึงดับ อิริยาสดางกิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอวิชชา คือสัมมาทิฏฐิ ละถึงสัมมาสมาธิ เมื่อใดแลคุณ อริยสาวกรู้ชัดอวิชชาอย่างนี้ เหตุเกิดอวิชชา ความดับไปแห่งอวิชชา รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอวิชชาอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัย บรรเทาปฏิฆานุสัย ถอนทิฏฐิมานะว่าเรามีออก ละอวิชชาได้โดยประการทั้งปวง ยังวิชชาให้เกิดขึ้นแล้ว เป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบันทีเดียว ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้ ภิกษุเหล่านั้นได้พากันชื่นชมอนุโมทนาภาษิตของท่านพระสารีบุตรว่า ดีแล้วใต้เท้า แล้วได้กราบเรียนถามปัญหาสูงขึ้นไปกับท่านพระสารีบุตรว่า ใต้เท้าขอรับ เหตุปริยายอย่างอื่นยังคงมีอีกบ้างไหม ที่จะให้อริยสาวกเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน ได้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว อาสวะวาระ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ยังคงมีอยู่คุณ แล้วได้กล่าวว่า คุณ ด้วยเหตุที่อริยสาวกรู้ชัดอาสวะ เหตุเกิดอาสวะ ความดับแห่งอาสวะ และรู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอาสวะ เพียงเท่านี้แหละคุณ อริยสาวกชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน มาสู่พระสัทธรรมนี้ ถามว่า อาสวะคืออะไรเล่า คุณ เหตุเกิดแห่งอาสวะ ความดับแห่งอาสวะ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอาสวะคืออะไร ตอบว่า คุณ อาสวะมีสามอย่าง เหล่านี้คือ กามาสวะ เครื่องดองสันดานคือกาม หนึ่ง ภวาสวะ เครื่องดองสันดานคือภพ หนึ่ง อวิชชาสวะ เครื่องดองสันดานคืออวิชชาหนึ่ง เพราะอวิชชาเกิด อาสวะจึงเกิด เพราะอวิชชาดับ อาสวะจึงดับ อิริยาสดางคิกมรรคนี้เท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอาสวะ คือสัมมาทิฏฐิหนึ่ง สัมมาสังกัปปะหนึ่ง สัมมาวาจาหนึ่ง สัมมากัมมันตะหนึ่ง สัมมาอาชีวะหนึ่ง สัมมาวายามะหนึ่ง สัมมาสติหนึ่ง สัมมาสมาธิหนึ่ง เมื่อใดแลคุณ อริยสาวกรู้ชัดอาสวะอย่างนี้ เหตุเกิดอาสวะ ความดับไปแห่งอาสวะ รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งอาสวะอย่างนี้ เมื่อนั้นเธอจะละราคานุสัย บรรเทาปฏิฆานุสัย ถอนอนุสัยคือทิฏฐิมานะว่าเรามีออก ละอวิชชาได้โดยประการทั้งปวง ยังวิชชาให้เกิดขึ้นแล้ว เป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบันทีเดียว ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละคุณ อริยสาวกชื่อว่า มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นตรง ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลน ได้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวคำนี้จบแล้ว ภิกษุเหล่านั้นพอใจ พากันชื่นชมภาษิตของท่านพระสารีบุตร จบ สัมมาทิฏฐิสูตร สูตรที่เก้า จบ สรุป ทุกข์หนึ่ง ชรามรณะหนึ่ง อุปทานหนึ่ง สลายตนะหนึ่ง นามรูปหนึ่ง วิญญาณหนึ่ง รวมเป็นหกบท ซึ่งท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าเป็นอย่างไรเล่าคุณ ชาติหนึ่ง ตัณหาหนึ่ง เวทนาหนึ่ง อวิชชาสี่อย่างหนึ่ง รวมเป็นสี่บท ซึ่งท่านพระสารีบุตรเถระกล่าวว่าเป็นอย่างไรเล่าคุณ อาหารหนึ่ง ภพหนึ่ง ผัสสะหนึ่ง สังขารหนึ่ง ที่ห้าคืออาสวะหนึ่ง รวมเป็นห้า ซึ่งท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าเป็นอย่างไรเล่าคุณ หกอย่างคืออะไรได้กล่าวไว้แล้ว สี่อย่างคืออะไรได้กล่าวไว้แล้ว ห้าอย่างคืออะไรก็ได้กล่าวไว้แล้ว จึงรวมเป็นสิบห้าบทสำหรับสังขารทั้งมวลดังนี้แหละ